สู้ซ่าสู้ซ่าครับ
โอ้โหเจอหมัดซ้ายแล้วครับโอ้โห
อ้าวตบซ้ายครับโอ้ย
จอมโหดเพชรปตอวันนี้เจอกับนักมวยจากฝรั่งเศสยาซินเบนกาซี่เบนกาซี่ คือจอมโหดนะครับนี่ครับมีหน้าที่ปล่อยแข้งครับ
อ้าวครับ
อ่านไปบริเวณลำตัวของยาซินอ้าวแม่เจอหมัดซ้ายครับ
อ้าวอ้าว
หมัดขวาครับ โอ้โหเข้าไปครับเจอหมัดสวนครับยาซินเบนกาซี่
อ้าวครับ อ้าวอ้าวทำไมครับงงงครับโดนอะไรครับ
อ้าวอ้าวอ้าวแม่ เจอศอกหรือเปล่าครับช่วง
สู้ซ่าสู้ซ่าครับ
โอ้โหเจอหมัดซ้ายแล้วครับโอ้โห
อ้าวตบซ้ายครับโอ้โดนแล้วต้องซ่อนอาการให้ได้ครับ
โอ้ยหมัดขวาครับเจอนะครับโอ้ยแทงสวนเข้าไปครับ
แสลงหมัดหรือเปล่าครับ <laughs> ทีมงานกองเชียร์สิงห์ป่าตองก็
ตบแล้วก็หมุนออกไปโอ้โห
ไม่ค่อยเห็นแข้งซ้ายนะครับ
ดักรอไว้อยู่แล้ว
หัวใจเข้าไปหน่อยครับ
เอ้าโอ
เติมเน้นๆนะเติมหัวใจหน่อยครับเติมหัวใจหน่อยครับ
้ ย พยายามเดินลุยเข้าใส่นะครับไม่มีตัวเลือกแล้วครับยาซินเบกาซี่แต่ว่าเข้าไปเจอแข้งซ้ายของจอมโหดครับ
โอ้โหเตะเตะลูกนี้เอวอ่อนเลยครับ นี่ครับเจอหมัดซ้ายนี่แก้ไม่ตกครับ เข้าขมับเข้ากระโดงคางเข้าหน้าครับ อย่างว่าครับยกแรกสองนับนี่พลังหายไปเยอะเลยครับ นี่ท้ายๆพยายามเร่งครับแต่ว่าวิ่งเข้าไปนี่เจอศอกครับ ได้แผลจนได้ครับ
แข้งซ้ายครับถือว่าเป็นอาวุธเด็ดวันนี้ครับของจอมโหด แต่ว่าไปพลาดเจอศอกครับ พยายามเดินลุยเข้าใส่นะครับไม่มีตัวเลือกแล้วครับยาซินเบกาซี่แต่ว่าเข้าไปเจอแข้งซ้ายของจอมโหดครับ
โอ้โหเตะ เตะลูกนี้เอวอ่อนเลยครับ นี่ครับเจอหมัดซ้ายนี่แก้ไม่ตกครับ เข้าขมับเข้ากระโดงคางเข้าหน้าครับ อย่างว่าครับยกแรกสองนับนี่พลังหายไปเยอะเลยครับ นี่ท้ายๆพยายามเร่งครับแต่ว่าวิ่งเข้าไปนี่เจอศอกครับ ได้แผล
Red corner.